YWCA Christmas Charity Bazaar สองพันยี่สิบเอ็ด x centralwOrld สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ไม่ควรพลาดงานนี้ครับ YWCA Christmas Charity Bazaar สองพันยี่สิบเอ็ด x centralwOrld งานออกร้านจำหน่ายสินค้าพรีเมียมนานาชาติจากประเทศต่างๆ มากกว่า ห้าสิบ บูธ จากที่ชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์ครับ ภายในงานมีจำหน่ายสินค้าของกินของใช้จากต่างประเทศ รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย นำไปช่วยเหลือองค์กรทางสังคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีและเด็ก ด้านสุขอนามัยโรงพยาบาลต่างๆ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เป็นต้น
YWCA จัดงานเนี่ยนะคะเราจัดมา หกเจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ ดังนั้นการจัดงานครั้งนี้ก็คือสืบสานเอ่อ tradition ของเราเอ่อตลอดไปเพื่อว่างานคริสต์มาสจะได้มีความหมายคริสต์มาสคือการให้ใช่ไหมคะ ดังนั้นงานของเรานี่ก็เพื่อจะได้มีเงินไปให้ค่ะ ให้กับคนที่เอ่อเปราะบางทุกกลุ่มนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องให้ผู้หญิงหรือว่าให้เด็กหรืออะไรเงี้ย ทุกกลุ่มค่ะที่ที่เราให้ได้เนี่ยเราจะให้ทั้งนั้นเลย อีกอย่างหนึ่งก็คืองานนี้นะคะเอ่อนอกจากวัตถุประสงค์เรื่องการให้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะบอกว่างานนี้นะคะการ organize หรืออะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันเป็นผลจากการรวมตัวกันเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะแสดงความรักต่อคนทั่วไปให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นความรักนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็คือถ้าคุณช่วยกันมาซื้อช่วยกันมาหาหรืออะไรก็ตาม มันก็เท่ากับคุณช่วยเราในการให้ค่ะ เราจะให้แล้วก็ให้แล้วก็ให้นะคะ ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้กรุณามาช่วยกัน คุณได้ซื้อของที่มีประโยชน์มากมาย ผลไม้นะคะ สดใหม่อร่อยเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานนี้ แล้วก็ของอะไรที่เป็นของใช้ในบ้านซึ่งหายากนะคะ ก็จะหาซื้อได้ในงานนี้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มีเวลาว่างมาได้เลยค่ะจนกระทั่งถึงปีใหม่นะคะ เชิญมาได้ค่ะ
งาน YWCA Christmas Charity Bazaar สองพันยี่สิบเอ็ด x centralwOrld จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม จนถึง สอง มกราคม สองพันยี่สิบสอง ครับ พี่น้องท่านใดสนใจหาซื้อของขวัญของกินของใช้ ก็สามารถเดินทางมาได้ที่ centralwOrld ชั้น สาม โซนเอเทียม และโซนร้านอาหาร ทางเชื่อม บี ที เอส Skywalk ครับ นอกจากจะได้ของดีมีคุณภาพแล้ว ยังมีส่วนช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ YWCA Christmas Charity Bazaar สองพันยี่สิบเอ็ด x centralwOrld ยี่สิบ ธันวาคม ถึง สอง มกราคม สองพันยี่สิบสอง ครับ CGNTV Thai News สวัสดีครับ